เติมจากในของอินเดียเขาจะไม่มีตรงนี้นะคะ ตรงช่องระบายอากาศเนี่ยจะช่วยในกรณีที่
ก็คือที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะ
จะอยู่ระหว่างตรงนี้ค่ะอันนี้พร้อมที่จะปลูกได้ซึ่งรากที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
มันจะเยอะกว่าในถุงดำที่เราเพาะชำแบบเดิม
นะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบเดิมดีไหมครับนะฮะนี่ก็จะเป็นรากแบบเดิมตรงใกล้ๆนี้ตามมาเลยครับตามมาเลย นะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
คืออันนี้เราล้างออกมานะคะ
จะสังเกตว่าอันนี้คือมันไม่ตรงครับอาจารย์ครับมันเกิดจากอะไรฮะอันนี้
อันนี้เนี่ยที่ไม่ตรงเนี่ยเป็นเพราะตั้งแต่เราเริ่มปลูกอะค่ะพอเราเอาเมล็ดมาเมล็ดงอกอะนะคะมาชำถ้าเกิดว่าเราวางเมล็ดไม่ดีนะคะตรงนี้ก็จะมีลักษณะโค้งงอ
ครับ ครับ ส่งผลเสียยังไงบ้าง
อันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงณเวลานี้เราก็เจอปัญหาเยอะแยะเช่นอาการเปลือกแห้งก็มีคนบอกว่าเป็นเพราะรอยเชื่อมต่อระหว่างต้น
ไม่ตรง
เนี่ยค่ะตรงส่วนต้นตอกับตาที่เราติดตรงนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้สะสมหลายๆประเภทเนี่ยนะคะต้นยางเราก็จะคุณภาพก็คือจะแย่ลงจากเดิม
คุณภาพก็จะต่ำลงนั่นเอง
ค่ะค่ะน้ำยางก็อาจจะน้อยกว่าเดิมด้วย
นะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็นี่ฮะแบบที่เราปลูกแบบดั้งเดิมแหละฮะนะครับโดยที่ใช้ถุงพลาสติกแบบนี้
ค่ะ อันนี้นี่เป็นการเพาะแบบเดิมนะคะ
ครับ
เราก็จะเจอปัญหาว่าจะมีรากที่เจริญออกมาและทะลุออกมานอกถุงโดยทั่วไปเนี่ยเราจะให้เกษตรกรเนี่ยตัดดินตรงนี้ออกตัดปลายรากนี้ออกอะค่ะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ลงปลูกแต่ทีนี้ที่เขาไม่นิยมเพราะว่าเขามองว่าถ้าตัดปลายรากเนี่ยจะทำให้ต้นตายเยอะกว่าไม่ตัดซึ่งอันนี้เราจะหลีกเลี่ยงเรื่องการตัดปลายรากละ
อืม อืม ผม ครับผม
พอเราลงปลูกปุ๊บ รากมันก็จะเจริญต่อการเจริญเติบโตของต้นก็จะดีขึ้นแล้วก็สามารถเปิดกลีบได้เร็วขึ้น
คือจากปกติแล้วอย่างที่เกษตรกรรู้กันคือจะให้สมบูรณ์เนี่ยก็ต้องประมาณ 5-6 ปี ถึงจะเริ่มเปิดกรีดได้ป่ะฮะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดกลีบเนี่ยเราดูที่ขนาดลำต้น
วัดเส้นรอบวง
ใช่เราจะวัดที่ระดับเมตรครึ่งแล้ววัดเนี่ยได้50เซน
ครับผม
นะคะ
มีการทดลองให้กับเกษตรกรบ้างแล้วหรือยังฮะแบบนี้
ตอนนี้มีเกษตรกรที่สนใจอะค่ะเขาคือเขาเห็นเราเอาไป
ครับ
แสดงในนิทรรศการนะคะว่าเรา
ว่านี่เป็นผลงานวิจัยที่กำลังจะพัฒนาต่อไป
ใช่ พอเขาเห็นระบบรากปุ๊บเนี่ยเขาก็มองว่าอันนี้น่าสนใจเขาก็อยากจะเอาไปปลูกแล้วบังเอิญเกษตรกรคนนี้เขาก็เป็นหัวก้าวหน้าเขาก็
ครับ
อ่านข้อมูลเขาก็รู้ว่าในอินเดียเขาทำกันมาแล้วซึ่งเกษตรกรที่บุรีรัมย์เนี่ยค่ะก็ขอเอาไปทดสอบ เราก็ กะว่าเนี่ยค่ะประมาณพฤษภาเดือนพฤษภาหน้าเนี่ยจะเอาไปปลูกทดสอบในแปลงเกษตรกรเปรียบเทียบกับแบบเดิมอะค่ะ
ครับ นะครับว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับเราก็ดึงเอาข้อดีนะฮะจากทางที่ของทางอินเดียเขา
ค่ะ
นะฮะในเรื่องของพัฒนาในส่วนของรากนี่แหละแล้วก็มีแนวทางว่าน่าจะเป็นไปได้ด้วยดี
ค่ะ
แล้วก็จะทดลองปลูกในช่วงเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับคุณผู้ชมครับซึ่งรายการของเราก็ต้องตามไปขออนุญาตตามไปนะฮะอาจารย์ก็ลงไปในพื้นที่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือแนวทางนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่นักวิชาการต่างๆทำไปนี่นะก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้สิ่งที่ดีที่สุดนั่นเอง
ค่ะ
และก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือในเรื่องของการนี่แหละฮะการเริ่มต้นที่จะปลูกนี่แหละครับถ้าเกิดเราเริ่มต้นดีมันก็ไปได้ดี
ค่ะ
เมื่อรากมันแข็งแรงสมบูรณ์ผมว่ามองระยะยาวได้สบายเลยเพราะว่ายางนี่โอ้โหเราสามารถกรีดได้ทั้งหมดกี่ปีนะฮะประมาณ
ถ้าเรา ถ้าเราดูแลดีๆนะคะอย่างน้อยก็ต้อง20
ครับ
ปี
ต้องเป็น 20 ปีเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเอาละฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับรายการของเราก็จะพาคุณผู้ชมนะฮะติดตามผลงานวิจัยต่างๆดีๆแบบนี้ไปตลอดกันแล้วกันแล้วก็นำเสนอเรื่องราวแบบนี้แหละฮะให้กับคุณผู้ชมนั่นเองครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับตอนนี้น้องต้นกล้าก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าการตัดรากของต้นยางที่อยู่บริเวณก้นถุงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับเอาเป็นว่าอดใจรอสักหน่อยก็แล้วกันครับให้ผลงานวิจัยชิ้นนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยเมื่อไหร่ผมจะรีบนำข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับมาฝากน้องต้นกล้าและก็คุณผู้ชมแน่นอนครับเห็นไหมล่ะครับว่ากรมวิชาการเกษตรนั้นอยู่เคียงข้างพี่น้องเกษตรกรเสมอครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองไอเราก็ทำผิดมาตลอดเลย
แหมใช่แล้วแหละพี่ต้นกล้าพอแค่พูดถึงวิชาการเนี่ยก็รู้สึกกลัวกันขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะ
กลัวสิกลัวเขาจะว่าเอาเนี่ยทำผิดมาตลอดเนี่ย
ไม่ได้นะพี่เพราะว่าการเกษตรของเราเดี๋ยวนี้ก้าวหน้าไปมากแล้วถ้าเราไม่แสวงหาวิชาการหรือว่าความรู้เรามามัวลองกันเองแบบผิดๆถูกๆอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเราจะไปตามเขาไม่ทันนะพี่
โอเคต่อไปนะถ้าจะทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรนะพี่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆก่อนที่จะลงมือทำมันจะได้ไม่ผิดเหมือนคราวนี้อีก
ใช่แล้วล่ะพี่อย่างเรื่องยางเนี่ยนะเราก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของกรมวิชาการนะที่ www.doa.go.th ไงแล้วก็คลิกเข้าไปที่สถาบันวิจัยยางแค่เนี้ยเราก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนเกี่ยวกับเรื่องยางแล้วล่ะพี่
อืมมีแหล่งข้อมูลด้วยโอเคจะได้ไม่ผิดพลาด
อืม
แต่เอ๊ะรากนี้ตัดทิ้งดีไหมนะ
ตามนั้น
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับงานมหกรรมกล้วยไม้ไทยใต้ร่มพระบารมี ที่จัดขึ้นณบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2555 จนถึง 5 มกราคม 2556 การจัดงานในครั้งนี้นะคะก็มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมงานอย่างมากมายทีเดียวค่ะ
มีความสดชื่นความรื่นรมย์ครับเพราะว่าดอกกล้วยไม้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
สวยแล้วก็เจอของที่ไม่แปลกตาดีครับ
ดูกล้วยไม้แปลกๆใหม่ๆสวยที่เราไม่เคยเห็น
สวยดีค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วรับรองเลยล่ะค่ะ ว่ากรมวิชาการเกษตรจะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีกอย่างแน่นอนจริงไหมล่ะคะ
นับว่าประสบความสำเร็จมาก เพราะว่า มีผู้เข้าไปชมนะครับ เราตั้งเป้าหมายว่า 30,000 จนสุดท้ายจริงๆ ผู้เข้าไปชมประมาณ 150,000 คนนะครับ เป็นครั้งแรกตั้งแต่ตั้งบึงฉวากมาที่ทำให้รถติดทุกวันนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องที่ได้ไปชมนิทรรศการ กล้วยไม้เฉลิมพระเกียรตินะครับ นอกจากจะได้ถวายความจงรักภักดี ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เชื้อพระวงศ์ทุกพระองค์ที่มีพระนามเป็นชื่อของกล้วยไม้แล้วเนี่ยยังได้ไปดูกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆซึ่งส่งเข้าประกวดถึงจำนวน 2,900 ต้นซึ่งมากที่สุดตั้งแต่มีการจัดนิทรรศการหรือการประกวดเกี่ยวกับกล้วยไม้นะครับ รวมทั้งจะได้ไปดูการจัดสวนประกวดกันนะครับถึง 30 สวนแล้วก็ในโอกาสต่อไปกรมวิชาการเกษตรก็จะจัดงานดีๆอย่างนี้ให้ท่านชมนะครับ
จากการจัดงานมหกรรมกล้วยไม้ไทยใต้ร่มพระบารมีในครั้งนี้นะคะได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในด้านเทคโนโลยีการผลิตกล้วยไม้ไทยซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนรวมถึงสมาคมกล้วยไม้หรือชมรมกล้วยไม้ที่ก่อตั้งขึ้นในประเทศไทยค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะในการเตรียมความพร้อมเพื่อเป็นศูนย์กลางของประชาคมอาเซียนในเรื่องกล้วยไม้อย่างครบวงจรค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าสถาบันวิจัยยางได้นำรูปแบบกรวยพลาสติกมาจากประเทศใด 1. อินเดีย 2. อินโดนีเซีย ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาที่ถามว่าธนาคารเชื้อพันธุ์พืชสามารถเก็บรักษาเชื้อเมล็ดพันธุ์พืชได้สูงสุดกี่ปีคำตอบก็คือ 50 ปีค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งผลงานวิจัยจากนักวิชาการของกรมวิชาการเกษตรของเรานะครับที่เล็งเห็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกสวนยางพารานั่นเองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับต้นยางพาราของเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นอ่อนแอบ้างนะครับต้นไม่แข็งแรงเจริญเติบโตไม่สมบูรณ์ต้นล้มบ้างล้วนแล้วแต่เกิดมาจากรากที่ไม่แข็งแรงนั่นเองครับถ้าเกิดเราสามารถพัฒนาในส่วนของรากให้สมบูรณ์แข็งแรงสามารถเจริญเติบโตได้ดีตั้งแต่ที่เป็นต้นกล้ายางพาราแล้วก็อนาคตครับต้นกล้าที่พัฒนาต่อไปเป็นต้นยางพาราจะเป็นต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับแล้วก็คุณภาพของน้ำยางพาราจะมีคุณภาพที่ดีนั่นเองเพียงแค่นี้ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็สามารถยิ้มได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ครับตี 5 จนถึงตี 5:30 ทางพุทธนายทีวีครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เนื่องจากช่วงนี้ยังเป็นช่วงปีใหม่อยู่นะครับในนามของกรมวิชาการเกษตรนะครับแล้วรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายนะครับรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจงประสบความสุขความโชคดีนะครับตลอดไปนะครับแล้วกรมวิชาการเกษตรจะยืนหยัดเคียงคู่กับรายการกรมวิชาการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรเพื่อนำเสนอสาระดีๆความรู้ทางวิชาการเกษตรหรือหากท่านมีปัญหาเรื่องใดอยากให้รายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรจัดทำเรายินดีครับขอเชิญชวนครับ
โลกนี้นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง